เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ เรามาอยู่ใน map Rock Fruit นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอย่างไส้กรอกก่อนนะ โอเคอันนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ต้องถือด้วย ลืม อ่ะ 15 นาที ออกมาดีกว่าเผื่อ เอาครั้งเดียวได้ โอเคนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคเก็บ ไส้กรอกน้ำก่อน ไป โอเคครับผมมาถึงแล้ว แต่ก่อนอื่นฮะมันมีของสวมใส่อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวไปเอาก่อน ถ้าเก็บของสวมใส่นี้ก็น่าจะครบแล้วนะ โอเค ได้มาแล้ว นี่ บวก damage 7% โอเคฮะ ฮึบฮึบฮึบ มา เดี๋ยวเราเอาของออกมาก่อน โอเค เรียบร้อย นี่ได้ละ นี่คือตีปกติ นี่ ตีปกติ มา skill Z skill X skill C แล้วก็ มา skill V อ๋ออันนี้ฮิวเหรอ ทำไป F เลย
坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。
โอ้ยเอาจัดเอาจัด นี่ครับผมมาดูอีกทีนะ นี่ skill V นะครับผม โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปเอาแฉลงก่อนนะครับผม เรามาเอาแฉลงเพื่อจะเอาไปทำ kit นะครับผม โอเค reset เลย โอเคครับผมมา kit ใช้ออก Atomic ออก Shadow แล้วก็ Close Shadow นะครับผม แล้วก็จะ Shadow Daily โอเค โอเค ได้ kit แล้วทุกคน มา นี่นะ นี่ตีปกตินะครับผม skill Z skill X skill C อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นการหยุดเวลาป่ะ มา skill V
I am Atomic.
ประมาณนี้นะ วงกว้างอยู่นะ ต่อไป เดี๋ยวตีกัน ไม่รู้ทำไม มา skill F อ๋อ เป็นการฮิลทุกคน โอเค เดี๋ยวไปโลก2ดีกว่านะ เอาทุกคนผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าการอัดคลิป Blox Fruits เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการอัดนะ และการทำแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันยากนะ แต่มันต้องใช้เวลานะครับผม เพราะฉะนั้นผมว่าเราพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนดีกว่านะ อีกอย่างผมน่าจะเก็บตัวละครทุกตัวในโลกหนึ่งแล้วนะครับผม ไม่นับไอ Limited แล้วก็ไอ Shadow นะ เพราะว่าอันนั้นนะมันยากจริงนะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อโลก2นะครับผม แต่คงอีกนานเลยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปสักเท่าไหร่นะ ไหนจะงานของผมที่ค่อนข้างจะเยอะอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผมลงคลิปนะ หรืออาจจะไม่ลงเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม รอผมเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ทุกคนแน่ๆนะครับผม โอเค โอเค เอาล่ะนะผมก็หมดเวลาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย คลิปนี้ผมเสียงแหบก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมจะนอนแล้วนะ แล้วก็ไม่อยากเสียงดังรบกวนแม่ด้วยนะ ก็บ๊ายบายฮะ เอาละผมทุกคนก็ขอแถมนะ ก็ Blox Fruits เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็ เป็นอัปเดตที่เพิ่ม Easter egg ใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู Easter egg นะ ก็คือตรงนี้นะครับผม แล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่มาด้วยใช่ไหม ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวไปดูนะครับผม นี่นะ นี่คือ Easter egg นะครับผม ก็เป็นอะไรนะกอริลล่า V2 นี่นะ โอ้โห V แรกมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เป็นเหมือนอะไรอยู่บนหัว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็เดี๋ยวเขาต้องใช้อะไรบ้างนะ Orc Boot ใช่ไหม แล้วก็ไอเทมใหม่นะครับผม ชื่อว่า Curse Boot ใช่ปะมาเดี๋ยวเราไปเอา Orc Boot ก่อนนะครับผม ก็ไปฟาร์มดันจากโลกหนึ่งมานะ โอเคมา อ้าว เดี๋ยวนะ เอามัน ไม่ได้แล้วเหรอ point จากโลกหนึ่งและโลกสองอ่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวหรือว่ามันเป็นอยู่แล้ววะอ่ะไม่รู้แฮะ เดี๋ยวไปดัน AFK แล้วกัน มาทุกคนเรามาโลกหนึ่งแล้วนะ ก็ Curse Boot หาได้จากตัวไอตัวพวกนี้นะผม ชื่อ Bacon Boot นะ ก็นะผม ก็เดี๋ยวฟาร์มไปแล้วกันนะ โอเค โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆนะไปเอาละทุกคนตอนนี้ผมได้ของแล้วนะ โอเค โอเค บูทเลือด โอเค เอา Curse Boot กับ Orc Boot ออกมา มาทุกคน ได้แล้วนะ อ๋อ ชื่อมิราอิคุริมะ อ๋อโอเค เห็นตัวนี้เขาบอกว่า AFK ดีด้วยนะทุกคน นี่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามัน AFK ดียังไงนะ เริ่มจากท่าตีก่อนนะ โอเคมา เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูท่าตีก่อนนะโอ้ก็กว้างอยู่นะท่าตี ถ้าตีวงกว้างอยู่ทุกคน นี่นะครับผม มาทุกคน เดี๋ยวนี่นะ Curse Boot นะครับผม โอเค มาทุกคนมา skill Z นะครับผมมาดูกันนะ โอเค ต่อไปก็ skill X เลยนะผม skill 4แล้วก็ตามด้วย V ครับผม วงกว้างนะทุกคน นี่ โอ้ดีดีดีแจ๋วแจ๋วแจ๋ว AFK สบายตัวนี้นะ แต่จะตายแต่จะตายไปก่อนไปก่อน กลับก่อนกลับก่อนจะตายจะตายโอ้โห มา ก็มีแค่นี้แหละมั้งทุกคน โอเค ก็ น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ หลังจากนี้ไปผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวนะครับผมก็เหตุผลก็อย่างที่บอกนะก็ขอลาคลิปนี้ก่อนนะผมบ๊ายบาย